กลับมาแล้วค่ะ
ร้อยใหม่ยังไม่จบ
โอ้ร้อยไหมยังไม่
อ้าว
<laughs> ยังเมากันได้
ยังนั่งเมาส์กันอยู่
แต่จะบอกมันตื่นเต้นนะ
ค่ะ
ค่ะ
มันเป็นเทคนิคใหม่ที่เราบอกว่าเราดูแล้วเราก็อุ๊ย
อืม เราไปเห็น
ทุ่มหนึ่งแล้วเหรอ 2 ทุ่มแล้วเห
สดๆไง
มันเป็นอะไร
รอ
ค่ะ
ใหม่ๆเราเห็นก็ตื่นเต้น
อืม
แล้วได้ไปเห็นคนทำไง
ค่ะ
โดยเฉพาะเป็นเพื่อนๆแล้วก็เจ็บไหม
ค่ะ
อ๋อ
ลองไหมเออ
แสดงว่าพี่จุ๊บแจงยังแบบว่าแอบกลัวอยู่ใช่ไหมเออ
กลัวเป็นอะไรที่แบบว่าเวลาพี่ไปฉีดยาใช่ป่ะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ตามแบบว่าพวกคลินิกหรือว่าโรงพยาบาลเวลาไม่สบายเนี่ยคือแบบยังแบบเห็นแก่ๆอย่างเงี้ยยังร้องลั่นโรงพยาบาลนะ
ค่ะ
กลัวเข็ม
กลัวเข็ม
กลัว
นะคะเนี่ยแหละก็เลยอย่าเลยดี
ค่ะ
ใช
กว่า
่
เออ
ต้องให้เวลาคิดแล้วเราจะรู้สึกกลัวมากขึ้น
อะค่ะ ใช
ค่ะ
บางทีอยากส่วยมองข้ามความกลัว
นะ
ใช
อืม่
ก็อันตรายนะคะเอาละค่ะมาควบคุมเรื่องของการเงินกันดีกว่า
ค่ะ อ
ดีแล้ว
ถ้าเกิดว่า
า
ค่ะ
เงินมันพร่องไปก็อันตรายเช่น
อันตร
ค่ะ
เดียวกันนะคะ
ายค่ะ
<chuckles>
ช่วงนี้ค่ะต้องเตือนกันเลยนะคะเกี่ยวกับการเงินในการซื้อของขวัญ
ค่ะ
อืม
งบประมาณต้องมีกะไว้ให้เรียบร้อยว่าแต่ละคนที่เราจะซื้อให้เนี่ยเขาควรจะได้ของขวัญราคาเท่าไหร่
อืม
ค่ะ
ถูก
แล้วถ้าเกิดว่าอีกอย่างหนึ่งไปเจอของขวัญสมมติจะซื้อให้แม่อุ้ยชิ้นนี้คือเห็นแม่ต้องกรี๊ดแน่นอนอะไร
ค่ะ อ่
อืม
เงี้ยแต่มันแพงเกินงบที่เราตั้งไว้
า อืม
ค่ะ
ควรจะออกมาจากตรงนั้นก่อน
<laughs>
<laughs>
นะคะเขาบอกว่าถ้าเกิดคุณเจออยู่ในสถานการณ์แบบนั้นเนี่ยสมองจะหลั่งสารโดพามีนที่จะทำให้คุณเนี่ยควบคุมตัวเองได้น้อย
ค่ะ ค่ะ โอ
แล้วแบบว่าเอ้ยต้อง
อืม
้
ซื้อเลยต้องซื้อเลยอะไรเงี้ย
ยังไงก็จะเอาอย่างงี้
ค่ะ
ใช่แล้วงบคุณก็จะผิดเพี้ยนไปนะคะซึ่งอัน
อืม ค่ะ
ค่ะ
นั้นก็ไม่ดีทางการเงินนะคะก็บอกให้คุณกลับบ้านไปคิดก่อน
อืม
อื
คิด
ม
ค่ะ
แล้วอารมณ์คุณจะผ่อนลง
อืม
ค่ะ
แล้วก็อาจจะไปดูชิ้นอื่นที่มันตามงบก็ได้
แสดงว่าไอ้เจ้าสารเนี้ยมันต้องอยู่ในจีเยอะแน่เลยอะพี่จุ๊บแจง
อ๋อ ค่ะ
<laughs> เกินงบตลอดนะคะ
ใช่เกินงบตลอดอย่างเช่นถ้าเราไปเจออะไรที่แบบเราคิดอย่างที่พี่นุ๊กบอกโอ้ยแม่ต้องกรี๊ดแน่ถ้าเห็นอันนี้อะไรเงี้ยแม่ต้อง
เออ ค่ะ ค่ะ อ่ะ
เราก็เลยจะซื้อ
ดีใจมาก
เออ
เลย
แล้ว
ซื้อเลยแล้วโดย
ซื้อแล้วเอาไปให้แล้วกรีดเปล่า
<chuckles> ก็แม่ก็จะแบบว่าซื้อมาทำไมมันแพงไป
เรากรีด
โอ้โห
เคยซื้อแบบว่า
เราจะกรีดเอง
เออ
เป็นแหวนแบบแหวนหยกให้แม่กล่าวว่าแม่ดีใจมากเอาไปไหว้
ค่ะ
เออ
แม่กันแม่คำถามแรกเลยแม่ถามทำไมต้องซื้อมาด้วยซื้อมาทำไมหน้าเจือนหน้าเปลี่ยนสี
เออ
อืม
จริงๆแม่ก็ดีใจแต่เขาก็
<chuckles> เออเออ
ดีแต่
ไม่อยากให้เราแบบ
ใช
เขาไม่อยากให้เราเสี่ย
ลำบาก
เขาบอกว่าดีใจแหละซื้อมาให้แต่แบบว่ามันไม่จำเป็นเก็บไว้กินไหมอะไรเงี้ยแบบ
เงิน
เออๆ
เออ
อืม
เนาะแม่จะคิดอย่างนั้นเนาะ
เราได้ยินบางทีเราก็แอบนอยนะคำว่าเก็บไว้กินไหม
ไม่แม่คงคิดไว้ในใจว่าเดี๋ยวซื้อให้ฉันเนี่ยเดี๋ยวเธอก็ต้องมาขอเงินฉันเพิ่ม
<chuckles> เดี๋ยวต้องมาขอฉัน ใช
<laughs> ใช่
่
ใช่ค่ะไหมคะคุณแม่ขา
เออ <laughs>
นั่นแหละ
ใช่ไหมคะคุณแม่
นะคะยังไงก็ต้องควบคุมกันดีๆด้วยนะคะและอีกอย่างหนึ่งค่ะเกี่ยวกับหนี้สิน
เออ ค่ะ
ค่ะ
ต่างๆซึ่งตอนนี้อาจจะเป็นปัญหากับใครหลายๆคน
อืม
อืม
เยอะมากพอสมควรนะคะแต่ว่า
ใช่ค่ะ
มีหนี้เราก็ต้องใช้นะคะ
ถูก
อืม
เรียงลำดับให้ถูกค่ะเวลาจะชำระหนี้ต่างๆนะคะก็คือหนี้เล็กๆน้อยๆอย่างเช่นพวกบัตรเครดิตเนี่ยแหละเคยไปรูดเล็กๆน้อยๆเนี่ยคุณควรจะเคลียร์ตรงนั้นก่อน
อืม ค่ะ อืม ใช่
ค่ะ
ส่วนก้อนใหญ่ๆควรจะเก็บหอมรอมริบแล้วก็เคลียร์ทีหลัง
ค่ะ
อืม
นะคะก็เรียงลำดับความสำคัญไปนะคะเพราะว่าถ้าเกิดคุณมียอดเล็กๆน้อยๆติดตัวมันก็จะถมเป็นก้อนใหญ่ได้
อืม ถูก
ค่ะ
แล้วก็จะเสียเครดิตในการที่จะไปทำธุรกรรมต่างๆนะคะ
ต้องค่ะ
อืม
หรือว่าลองดูอีกวิธีหนึ่งเขาแนะนำนะคะว่าให้รีไฟแนนซ์ดู
ค่ะ อื
อืม
นะคะบางทีคุณอาจจะได้ลดดอกเบี้ยในการชำระหนี้ก้อนนั้นๆ
ม อ
ค่ะ
ก็ได้นะคะ
ืม
ลองดูเงื่อนไขของแต่ละ แต่ละที่ดูว่าเขาให้
แต่ละที่
ศึกษาเปรียบเทียบ
ใช่ให้
อืม
ค่ะ
ดอกเบี้ยเท่าไหร่ยังไงนะคะ
ค่ะ
และอย่างหนึ่งการเก็บออมก็สำคัญ
ค่ะ
อืม
คนที่มีอาชีพมีรายได้ควรจะมีการเก็บออมถึงแม้คุณจะมีหนี้มากแค่ไหนก็ต้องเก็บ
อืม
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 เผื่อเวลาเจ็บป่วยเจ็บไข้มาเดี๋ยวไม่มีเงินจ่าย
ค่ะ ถูกต้อง
นะคะเขาบอกหลักการง่ายๆค่ะออมไว้เพื่อที่จะผ่อนบ้านก่อนเป็นอันดับแรก
ค่ะ
นะคะเพราะว่าบ้านเนี่ยก็สำคัญถ้าไม่มีที่อยู่มาโดนยึดมานี่ก็แย่
อืม ค่ะ
แย่มากด้วยนะคะก็บอกว่าให้คุณออมเก็บไว้ผ่อนบ้านก่อนหรือว่าถ้าเกิดคุณมีลาภลอยหรืออะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> ค่ะ อืม
อืม
มีก้อนใหญ่ก็เอาไปโปะเลยเพราะ
อื ม
ค่ะ
ว่ามันจะสามารถลดอัตราดอกเบี้ยอะไรต่างๆที่คุณจะชำระเพิ่มขึ้นได้นะคะก็อันนี้ก็เป็นผลประโยชน์ของคุณและอย่างหนึ่งการเก็บออมนะคะควรจะเก็บ
อื ม
10-20% ของเงินเดือนที่คุณได้รับ
ค่ะ
อันนี้เป็นแบบ
อืม
อืม
ว่าเบสิกเลย
เบสิกนะ
อืม
ใช่นะคะควรจะเก็บนะคะหรือว่าถ้าเก็บได้แล้ว
คะ
มีก้อนนึงเอาไว้ฝากประจำก็ได้กินดอกเบี้ยไปนะคะก็จะได้เป็นการควบคุมการเงินที่มั่นคงของคุณด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
และอย่างหนึ่งคือง่ายๆที่สาวๆตามหาได้คือคูปองส่วนลด
เออ
อันนี้ควรจะไปหาเพราะว่า
เออ
ค่ะ
มันเป็นประโยชน์ของคุณ
ยังไงคะ
อืม
พวกบางทีให้ฟรีมามีแบบติดจากโบชัวมาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เอาไปใช้
กินข้าวเนี้ยส่วนใหญ่
อ๋อ
อืม
ก็จะเป็นพวกฟาสต์ฟู้ดจะมี
เออพี่อะ
แต่ให้คุณสาวๆใช้นะจีแบบว่านั้นคุยกับพี่นุว่าให้คุณสาวๆใช้ดีกว่าถ้าเอาไปเดทอะไรเงี้ยคุณผู้ชายอย่ามาใช้กับเรานะจะแอบแบบว่านอยนิดนึงทำไมใช้บัตรส่วนลดอ่ะ
ค่ะ อุ๊ย เอ้าไม่แน่นะ
อาจจะกลัว
เออ
มีพี่อยู่คนหนึ่งเป็นนัก
ค่ะ
เออ
แสดงด้วย
ค่ะ
อืม
แต่ว่าเป็นคนที่ใช้เงินดีแล้วก็
ค่ะ
อืม
วางแผนแบบว่าการเงินดีคุณพลตันทเสถียร
อืม อ๋อคุณ
เออ
เขาจะแบบว่าอะไรที่เซลล์หรืออะไรที่แบบว่าเป็นบัตรส่วนลดเขาเก็บไว้หมดเลยนะ
พล ค่ะ
เออ
แล้วเขาได้ใช้ด้วย
อืม
ค่ะ
ค่ะ
คือเรามีความรู้สึกว่าเขาใช้เงินเป็นนะ
อืม ค่ะ
ใช้เงินเป็นแล้วก็รอบคอบนะบางคนน่ะ
อืม ค่ะ
อืม
แต่ไม่สนับสนุนอีกอย่างหนึ่งนะคะคนที่ใช้บัตรเครดิต
ค่ะ
ค่ะเออใช่
บัตรเครดิตเนี่ยมันคือเหมือนเอาเงินอนาคตมาใช้
<chuckles>
ใช่ค่ะ
รูดปื๊ดรูดปื๊ด <chuckles>
แล้วคนเนี่ยจะคิดแบบน้อยเวลาซื้อของถ้าไม่มีเงินสดในกระเป๋าจะ
ค่ะ
อืม
อืม
คิดเยอะเอ้ยเดี๋ยวจะต้องใช้จ่ายอะไรอะไรแต่ถ้า
ใช่ใช่
ค่ะ
มีพกบัตรปุ๊บโอ๊ยรูดไปก่อนเดี๋ยวเดือนหน้าค่อย
รูดไปเลยรูดไปเลย
อืม
จ่าย
ใช
แล้วมันก็ทับถมทับถมทางที่
่
ค่ะ
ดีนะคะถ้าเกิดคนที่คิดว่าอุ้ยเราห้ามใจตัวเองไม่ได้หรือว่า
ค่ะ
จัดระบอบการเงินไม่ได้อย่าใช้ดีกว่า
ค่ะ อืมใช
ใช่แล้วนะคะเพราะนักเศรษฐศาสตร์เขาแนะนำมาว่ามัน
่
ค่ะ
เป็นก้อนเงินที่คุณมองไม่เห็น
ใช่ถูก
อืมถูกต้อง
ถ้าเงินสดในกระเป๋าเรารู้ว่ามันพร่องไปเท่าไหร่แต่ใน
ค่ะ อืม
ค่ะ
บัตรเครดิตเรามองไม่เห็น
มองไม่เห็น
อืม
ก็จะใช้เพลินมันเพลินเราจน
หรอก
จะเห็นอีกทีตอนแบบค่าใบ
มันเยอะ ตอนมา
บัตรมาแล้ว
บัตรเครดิตมาใช่
หงายเลย
ค่ะ
<laughs> นะคะยังไงก็ระวังไว้ด้วยเกี่ยวกับการเงินเพราะเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการใช้เงินของคนเหมือนกั
ค่ะ
โอ้โ
น
อืมค่ะ
ห
ว่าจะซื้อของ
ใช่
แน่นอน
ขวัญหรือว่าจับจ่ายหรือว่าซ่อมบ้านอะไรอย่างเงี้ยอีกเยอะ
เทศกาลไง
ค่ะ
มาก
ค่ะอืม
นะ
แต่ถ้าเกิดว่าปีนี้ถ้าเกิดว่าคนให้ของขวัญกันเนี่ย
ค่ะระวังไว้ด้วย ค่ะ
อืม
ถ้าเป็นแบบว่าของแต่งบ้านหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับบ้านบำรุง
ค่ะ
ค่ะ
รักษาบ้านเนี่ยจะดีใจเนาะ
อืม
อืมใช่ค่ะ
เพราะว่า บอกเพราะว่าบ้านส่วนใหญ่เนี่ยจะโดนน้ำท่วมกันหมดแล้ว
ค่ะ
ของก็
เออ
ก็ต้องเขาเรียกอะไร
พัง
big cleaning กันยกใหญ่
ใช
ค่ะ
นะคะก็คือต้องซื้อเฟอร์นิเจอร์ซื้อของแต่งบ้านอะไรอย่าง
่
อื
ค่ะ
เงี้ยค่ะ
ม
นี่พี่ก็เพิ่งจะแบบว่าเมื่อวันจันทร์หรือวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยค่ะก็ทำสวน
ค่ะ ค่ะทำสวน
นี่ทำสวนอีก
ทำ
ใหม่
แล้ว
สวนใหม่
ทำสวนอีกแล้ว
เจอไหมคะเจอพวกว่าน้องงูน้องตะขาบอะไรอย่างงี้ไหม
เนี่ยนะคะ ไม่อยากให้เจอสิ อย่าสิคะคุณน้องบ้านพี่นี่มีครบค่ะ
ค่ะ
เรียบร้อยหรือยังคะพี่
<chuckles> เออใช่บ้านพี่
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยแล้ว
จุ๊บแจงมีครบนะคะ
มีครบทุกอย่างค่ะ
อืม ค่ะอืม
ค่ะ
พอจะทันไหมของจีนะคะ
ค่ะ
มาเริ่มกันที่
อากาศหนาว
อย่างแรกกันดีกว่าอากาศหนาวนะคะด้วยความรวดเร็วควรจะทำอะไรบ้างเกี่ยวกับการ
ค่ะ อืม
ค่ะ
บำรุงเส้นผมของเรา อย่างแรกเลยก็คือการสระผมค่ะเขาบอกว่าให้ลดอัตราการสระผมของคุณลงสักนิดนึง
อืม ค่ะ
หลายๆ
อืม
อืม
คนแบบสระทุกวันไงแบบวันไหนไม่สระผมไม่ได้เลยอย่างเงี้ยในช่วงหน้าหนาวก็อาจจะแบบวันเว้นวัน2วันครั้งก็ได้
อืม
ค่ะ
นะคะหรือว่าอาจจะเปลี่ยนแชมพูของคุณด้วยนะจากปกติที่ใช้แบบ
ค่ะ
สูตรปัจจุบันอยู่เนี่ยนะให้เปลี่ยน
ค่ะ
อืม
เป็นแบบบอบบางลงสักนิด
อ่อนยา
บอบบาง
นึงใช่
อ่อนอ่อนโยนอ่อนโยน
ค่ะ
เพราะเขาบอกว่าแบบปัจจุบันที่คุณใช้อยู่นี้นะคะมันจะเป็นการลดความมันของเส้นผมโดยใช่เหตุ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าความมันของเส้นผมหายไปแล้วมาเจอกับอากาศแห้งๆอีกเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะทำให้เหมือนเส้นผมแห้งแล้วก็เปราะฉีกขาดได้ง่ายนะคะ
อืมใช่ๆ
อีกวิธีหนึ่งสำหรับคนที่อย่างที่บอกแบบเหมือนไม่ได้อะฉันไม่สระผมทุกวันไม่ได้ฉันอยู่ไม่ได้ฉันรู้สึก
ค่ะ
อืม
อึดอัดอะไรเงี้ย
เออ บางคนเป็นนะ
ใช่ก็
ค่ะ
อืม
ให้เปลี่ยนมาการใช้ยาสระผมแบบมูสแทนค่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้เขามีขาย
เป็นมูส
สระแบบแห้ง
อ๋
ใช่เป็นการสระแบบ
ค่ะ
อค่ะ
แห้งจะอยู่ในกระป๋องคล้ายๆแบบที่ฉีดเซ็ตผมเลยอ่ะพี่
อ๋
ค่ะ
จุ๊บแจงใช่อันนี้เขาบอกว่าจะเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าทำใจไม่ได้ที่จะต้องสระผมวันเว้นวันอะไร
อ อื
โอ
อย่างเงี้ยรู้สึกไม่
ม
้
สบายศีรษะอะไรอย่างงี้
สระผมแบบไม่ต้องล้างออก
ใช่
เออ
เออใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่
ก็ให้เปลี่ยนเป็นแบบนี้แทนค่ะเขาบอกว่าวิธีนี้เนี่ยมันจะช่วยความคืนความชุ่มชื่นให้กับหนังศีรษะของคุณด้วย
ค่ะ อืม
อ๋อค่ะ
นะคะแล้วก็ให้เส้นผมเนี่ยไม่แห้งจนเกินไป
ค่ะ
อืม
อืม
ค่ะต่อมาเป็นการบำรุงค่ะไหนๆ
ค่ะ
ค่ะ
หน้าหนาวทั้งทีใช่ไหมผมเราต้องเผชิญกับอากาศที่มันแห้งมากกว่าปกติก็อาจจะเป็นการมาร์กผมสักนิดนึงทำทรีทเมนต์สักหน่อยหนึ่งอาทิตย์ละครั้งสองครั้งก็ว่ากันไปนะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
คะเพื่อเป็นการคืนความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมนั่นเอง
ค่ะ
อ
อืม
ื
ค่ะ
ม
ต่อมาเป็นเซรั่มบำรุงเส้นผมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เขาบอกว่าควรจะต้องใช้นะคะนี้ไม่รวมถึงหน้าหนาวทุกหน้าเลยแหละแต่ว่า
อืม
อืม
หน้าหนาวอาจจะจำเป็นสักนิดนึงเพราะว่าอย่างที่บอกอากาศแห้งแล้วถ้าคุณไปเจอพวกไดร์พวกที่หนีบผมอะไรอย่างนี้
ผมจะแห้ง อืม
ค่ะ
อีกมันก็จะขาดแล้วก็เปราะฉีกได้ง่ายนะคะ
ใช่ๆ
บอกว่าการที่คุณป้องกันไว้ก่อนเนี่ยมันดีกว่าการเอามาแก้ไข
อืม
เหมือนแบบถ้ามันเสียไปแล้วคุณมาใส่เซรั่มให้ตายไงมันก็ไม่กลับมาเหมือนเดิม
อืม
เออเนาะ
โอ
ตัดอย่างเดียว
้ยตัดอย่างเดียว
ใช่
นะคะ
ชับๆก็นี่ไงคะ
ๆ
ใช่
สั้นขนาดนี้ตัดอย่างเดีย
<chuckles>
<laughs>
วค่ะค่ะแล้วจะบอกเลยนะคะว่าหน้าหนาวเนี่ยระวังการเป็นรังแค
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดสระ
อืม
ใช่
บ่อยๆหนังศีรษะแห้งอาจจะลอกเป็นแผ่นๆ
เป็น
ค่ะ
นะคะจะทำให้แบบว่าเราเสีย
ขุยๆค่ะ
ถูก
บุคลิกภาพ
อืมใช
ต้อง
ไม่ได้ผู้หญิงส่วยเป็นนะคะต้องแบบว่าสุดยอด
ค่ะ อืม
นะ
ค่ะ
นะคะโอ้โฮวันนี้แบบจริงๆเมาท์แบบ
คะ
ใช
โอ้ยังอีกหลายเรื่องมากนะคะ
่
ไม่มี
แต่
เรื่องยังเหลืออีกเยอะเลย
ใช่แต่นี่ต้อง
<chuckles>
ค่ะ
ทิ้งท้ายด้วยคำคมแล้วล่ะค่ะอืม
ค่ะคำคมของเราวันนี้นะคะเกาะติดกระแสวันพ่ออยู่นะคะ
อืม
ค่ะ
ฝากกันไว้ที่ว่าพ่อไม่เคยบอกให้ทุกคนรักพ่อค่ะแต่พ่อบอกให้ทุกคนรักกัน
อ
อืมืใช่
ม
นะใช
แล้วนะ
ใช่แล้
่
คะค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะเสื้อผ้านะคะจาก
วค่ะ
Ego Flower Indie Punk Berry และ I Am Pie ค่ะ
ค่ะเครื่องสำอางจาก
ค่ะ
BSC แต่งหน้าโดยคุณประกบซินดี้กรุ๊ปค่ะ
นี่กรุ๊ปค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่เราจะจบรายการนะคะเราประกาศผู้โชคดี
ค่ะ
ใช
ก่อนค่ะ
อ๋อ่ค่ะ
่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะผู้โชคดี3ท่านนะคะรอการติดต่อกลับจากทีมงานนะคะได้
ค่ะ ค่ะ นี่
BSC Diva Collection ไปเลย
ไม่ได้เดี๋ยวแฟนคลับของเราโทรมาโวยวายว่า
เออ ทำไมไม่ประกาศ
เออวันศุกร์แล้วทำไมไม่ประกาศฉัน
นะ
ค่ะ
อุตส่าห์โทรนะนาย
<laughs>
นะ
ค่ะ
ได้แล้ว
คะก็ได้รับของรางวัลไปเลยนะคะ3ท่านค่ะและวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณค่ะพี่จุ๊บแจงค่ะ
ค่ะ ค่
อืมค่
ที่มาอัปเดตเทรนด์แฟชั่น
ะ
ะ
กับสุขภาพกับเราค่ะ
ค่
ค่ะขอบคุ
สวัสดี
ะ
ณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่
น้องหนูขอบคุณค่ะน้อง
มาชวนเมาท์มอยเรื่อง
ะ
จี
ร้อยไหมวันนี้
ใช่แล้ว
ค่ะค่ะคุณผู้ชมคะพบกันได้ใหม่นะคะในวันจันทร์ค่ะ
ค่ะ
11 นาฬิกาทางช่อง MV บางกอก Channel แห่งนี้นะคะวันนี้เราทั้ง3คนต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนให้ผู้หญิงคิดเป็นโดย CD Call Center คิดถึง CD ที่นี่เบอร์เดียว